สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังเคยสังเกตไหมคะว่ารอบตัวเราเนี่ยมีแต่พลาสติกเต็มไปหมดเลย
จริงครับมองไปทางไหนก็เจอ
ใช่ไหมคะ แล้วเคยสงสัยกันไหมคะว่าเอ๊ะ มันเริ่มต้นมาจากไหน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ละค่ะ เส้นทางวิวัฒนาการของพลาสติกกัน
ครับผมน่าสนใจมากครับ
ถ้าให้ย้อนไปแบบไกลมากๆเลยนะคะ ก่อนจะมีพลาสติกสังเคราะห์แบบที่เราใช้กันทุกวันนี้เนี่ย มนุษย์เราก็ใช้สิ่งที่เรียกว่าโพลิเมอร์ธรรมชาติกันอยู่แล้ว
ครับ พวกยางพารา ยางไม้อะไรแบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หรือพวกเขากระดองสัตว์ เปลือกหอยก็มี แต่แบบข้อจำกัดมันเยอะไงคะ ไม่ค่อยทนความร้อนเท่าไหร่
ใช่ครับ ขึ้นรูปก็ยากด้วย
อืมอืม
จุดเปลี่ยนจริง ๆ มันเริ่มจากการที่เราพยายามจะปรับปรุงโพลิเมอร์ธรรมชาติพวกนี้ให้มันดีขึ้นนะครับ
อ๋อค่ะ
อย่างชาลส์กูดเยียร์ปี 1839 โนเลย เขาคิดค้นการ vulcanize ยาง
Vulcanize
ครับ คือเขาเจอวิธีทำให้ยางมันทนทานขึ้น ยืดหยุ่นขึ้นเยอะเลย ด้วยกำมะถันกับความร้อนนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
มันแก้ปัญหาที่ยางดิบมันจะเหนียวเหนียวๆหรือบางทีก็เปราะไปเลยได้ดีมาก
สุดยอดเลยนะคะนั่น
แล้วต่อมาน้องชายเขาก็พัฒนาต่อยอดไปอีก เป็นอีโบไนท์หรือยางแข็ง
Ebonite
ครับ อันนี้แหละครับถือเป็นพลาสติกยุคแรก ๆ เลย ที่แบบดัดแปลงจากธรรมชาติ ใช้ทำของได้หลายอย่างเลยตอนนั้น
น่าสนใจมากค่ะ จากที่เราแค่ปรับปรุงของที่มีอยู่ ก็มาถึงขั้นที่มนุษย์เราสร้างขึ้นเองจริง ๆ แล้ว
ครับผม
ก็คือพาเกซีนใช่ไหมคะ ของอเล็กซานเดอร์พาร์คส์ปี 1862
ใช่ครับ ตัวนั้นทำจากเซลลูโลส ถือเป็นพลาสติกที่มนุษย์สร้างขึ้นเองจริง ๆ ตัวแรกเลย
ค่ะ แล้วคุณสมบัติเป็นยังไงคะ
ก็ขึ้นรูปได้ตอนร้อนๆนะครับ แต่ว่าการผลิตเชิงพาณิชย์แบบเยอะๆเนี่ยยังค่อนข้างยากอยู่
อ๋อค่ะ แล้วก็มีอีกตัวที่ดังมาก ๆ เลยเซลลูลอยด์
ครับผม จอห์นเวสลีย์ไฮแอตปี 1869
อันนี้มีเรื่องเล่าด้วยใช่ไหมคะ ว่าเขาพยายามหาอะไรมาแทนงาช้าง
ใช่เลยครับ <laughs> คือตอนนั้นงาช้างมันแพง หายาก เขาเลยอยากหาวัสดุอื่นมาทำลูกบิลเลียดแทน
แล้วก็ได้เซลลูลอยด์มานี่เอง
ครับ พัฒนาต่อจากพาเคซีน ปรากฏว่ามัน work มาก ผลิตขายได้จริงจังเลย
โห
เซลลูลอยด์นี่สำคัญนะครับ เพราะมันเป็นเทอร์โมพลาสติกตัวแรก ๆ เลยที่ใช้กันเยอะ
เทอร์โมพลาสติก อธิบายหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ก็คือพลาสติกที่พอโดนความร้อนปุ๊บมันจะอ่อนตัวลง ปั้นเป็นรูปต่างๆ ได้ พอเย็นลงมันก็กลับมาแข็งเหมือนเดิม
อ๋อ ทำซ้ำได้
ใช่ครับทำซ้ำได้หลายครั้งเลย นอกจากลูกบิลเลียดที่ว่าก็เอาไปทำฟิล์มถ่ายหนัง ฟันปลอม ของเล่นเยอะแยะไปหมดครับ
แสดงว่าเริ่มแก้ปัญหาเรื่องวัตถุดิธรรมชาติที่แบบหายากหรือมีข้อจำกัดได้แล้ว แต่เหมือนว่าการปฏิวัติจริง ๆ มันยังไม่ใช่ตัวนี้
ถูกต้องครับ การปฏิวัติที่แท้จริงเนี่ยมาถึงปี 1907 ครับ กับเบคไลท์ของลีโอเบคแลน
เบคไลท์ชื่อคุ้นๆนะคะ
ครับผม นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดเลย เพราะมันเป็นพลาสติกสังเคราะห์100%ตัวแรกเลยครับ
100%เลยเหรอคะ
ใช่ครับ คือไม่ต้องพึ่งสารตั้งต้นจากธรรมชาติโดยตรงแล้ว เกิดจากปฏิกิริยาเคมีล้วนๆเลย ระหว่างฟีนอลกับฟอร์มาลดีไฮด์
โห แล้วอะไรที่ทำให้เบเคอไลท์มันแบบพลิกโลกขนาดนั้นล่ะคะ
คุณสมบัติครับ คุณสมบัติมันสุดยอดมากในยุคนั้น คือเบเคอร์ไลท์เนี่ยมันเป็น thermosetting
เทอร์โมเซตติ้งต่างจากเทอร์โมพลาสติกเมื่อกี้ยังไงคะ
ต่างกันครับ thermosetting คือพอขึ้นรูปด้วยความร้อนแล้ว มันจะแข็งตัวถาวรไปเลย จะไม่กลับมาอ่อนตัวอีก
อ๋อ แข็งแล้วแข็งเลย
ใช่ครับ แล้วมันทนร้อนได้ดีมาก ทนสารเคมีก็เยี่ยม ที่สำคัญที่สุดคือ เป็นชนวนไฟฟ้าชั้นดีเลยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วตรงนี้นี่เอง
ครับ ตรงนี้แหละที่ปฏิวัติอุตสาหกรรมเลย ทำให้เราผลิตอุปกรณ์ไฟฟ้าได้เยอะแยะ ปลอดภัยขึ้นมาก อย่างพวกวิทยุ โทรศัพท์รุ่นเก่าๆ สวิตช์ไฟ ปลั๊กไฟ
อ๋อ ค่ะค่ะนึกภาพออกเลย
มันเปลี่ยนชีวิตประจำวันคนไปเยอะมากครับ เบเคอร์ไลท์ถึงได้รับฉายาว่า บิดาแห่งอุตสาหกรรมพลาสติกไงครับ
ว้าว ไม่แปลกใจเลยค่ะ พอเบเกอร์ไลท์เปิดทางได้แล้ว การพัฒนาพลาสติกอื่นๆ ก็คงแบบตามมาพรึบเลยสิคะ
ถูกต้องครับ โดยเฉพาะช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยเหมือนเขื่อนแตกเลยครับ
ทำไมคะช่วงนั้น
ก็มีการค้นพบพัฒนาพลาสติกใหม่ๆ เยอะมาก ส่วนหนึ่งก็ต่อยอดจากงานวิจัยช่วงสงครามด้วย บวกกับความต้องการสินค้าอุปโภคบริโภคมันเพิ่มขึ้นมหาศาล
ค่ะ
ตัวที่เราคุ้นๆกันทุกวันนี้ก็เกิดช่วงนั้นเยอะเลยครับ อย่างโพลีเอทิลีนหรือ PE
ที่ทำถุงถังขวดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ที่ค้นพบโดยบังเอิญปี 1933 นะครับ ตอนหลังก็มีแยกเป็น LDPE HDPE สารพัดถุงสารพัดบรรจุภัณฑ์เลย
ค่ะ
แล้วมีอะไรอีกครับ
ก็มี PVC ไงครับ ที่แข็งแรงทนทาน ใช้ในวงการก่อสร้างเยอะ ทำท่อน้ำสายไฟ กรอบประตูหน้าต่าง
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีไนลอน นี่ก็ปฏิวัติวงการแฟชั่นเลยเป็นเส้นใยสังเคราะห์ชนิดแรก
ใช่ใช่เสื้อผ้าถุงน่อง ร่มชูชีพ
ครับผมอะคริลิก PET ที่ทำขวดน้ำใสๆ พอลีโพรพิลีนหรือ PP ที่ทำกล่องอาหารเก้าอี้พลาสติก ก็มาช่วงทศวรรษ 1940 1950 นี่แหละครับ
โอ้โห เยอะมากจริงๆอะ
ค่ะ
ที่เล่ามาทั้งหมดนี้คือเห็นภาพชัดเลยว่าทำไมพลาสติกถึงได้แบบแพร่หลายขนาดนี้
ครับผม ก็เพราะคุณสมบัติมันตอบโจทย์จริง ๆ เนาะ ทั้งเบา แข็งแรงก็ได้ ยืดหยุ่นก็ได้ ปรับแต่งรูปทรงก็ง่าย เป็นฉนวนก็ได้ ทนสารเคมีอีก
และที่สำคัญราคาถูกผลิตได้เยอะ
ใช่เลยค่ะ อันนี้สำคัญมาก
สรุปเส้นทางที่เราคุยกันมาเนี่ย จะเห็นวิวัฒนาการที่ชัดเจนมากเลยนะครับ จากที่เราพึ่งพาสิ่งที่มีในธรรมชาติล้วน
ค่ะ พวกยางไม้ เปลือกหอย
ๆครับ มาสู่การดัดแปลง ปรับปรุงให้ดีขึ้น จนกระทั่งเราสังเคราะห์มันขึ้นมาใหม่ได้ทั้งหมดเลย
ค่ะ
ซึ่งมันก็ได้วัสดุที่พลิกโฉมอุตสาหกรรม พลิกโฉมชีวิตประจำวันเราไปอย่างสิ้นเชิงจริง
จริงค่ะ แต่
ๆ แต่ใช่ครับ คุณสมบัติเด่นเรื่องความทนทาน ราคาถูก การผลิตได้ง่ายนี่แหละ พอเราใช้กันมหาศาล มันก็ย้อนกลับมาสร้างความท้าทายที่ใหญ่มากๆเลย
ปัญหาขยะพลาสติก
ครับผม ปัญหาขยะพลาสติก ไมโครพลาสติกในสิ่งแวดล้อม ที่เราก็กำลังเผชิญหน้า และก็พยายามหาทางแก้ไขกันอยู่ทุกวันนี้
จริงด้วยค่ะ พอฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้ว มันสะท้อนความพยายามของมนุษย์จริง ๆ นะคะ ในการสร้างสรรค์วัสดุใหม่ ๆ ขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหา เพื่อตอบสนองความต้องการในแต่ละยุคสมัย
ครับ เป็นการเดินทางที่น่าทึ่งมากครับ
ใช่ค่ะ แต่ก็นำมาสู่คำถามทิ้งท้ายที่ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะ คือเมื่อเรามองย้อนไปที่การพัฒนาอย่างรวดเร็วในอดีตที่มันแก้ปัญหาได้ดีเยี่ยมเลยในตอนนั้น
ครับ
แล้วมองมาถึงปัจจุบันที่เรากำลังเผชิญความท้าทายใหม่จากตัวพลาสติกเอง โดยเฉพาะเรื่องสิ่งแวดล้อมคำถามก็คือ การปฏิวัติวัสดุครั้งต่อไปเนี่ย มันควรจะมีหน้าตาเป็นยังไง
อืน่าคิดครับ
ใช่ไหมคะ ที่จะตอบโจทย์ได้ทั้งเรื่องการใช้งานแล้วก็เรื่องความยั่งยืนไปพร้อม ๆ กันได้จริง ๆ นะคะ